แล้วก็คำเตือนเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เรากำลังจะพูดในไลฟ์วันนี้นะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ผมแบบต้องเตือนอันเนี้ยเอาไว้บ่อยๆ เพราะว่าเรารู้แหละว่าข้อมูลเนี้ยมันเป็นพูดตรงๆเนาะมันก็คือข้อมูล leak อย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะแบบฟังหูไว้หูกันประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาว่ากันด้วยการรีวิวตัวละคร Ifa กัน Ifa จะมาเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุลมสื่อเวทนะครับแล้วก็ความโดดเด่นแรกนะครับก็คือ Ifa เขาเกิดมาเล่นกับโอโรรอนครับ Ifa กับโอโรรอนเล่นด้วยกันได้เป็นอย่างดีครับสำหรับ Ifa ตัวละครสี่ดาวธาตุลมสื่อเวทนะครับผมและตัวละครนี้เป็นสายชำนาญธาตุเติบโตเป็นชำนาญธาตุนะครับตำแหน่งในตัวละครของเขาเขาจะเป็นตัวละคร damage หลักในสนามได้ชำนาญธาตุก็จะไปนึกถึงกระจายนะครับก็จะมีความเป็นตัวละครอย่าง Mizuki อยู่ในตัวละครอย่าง Ifa นะครับและ Ifa เป็นตัวละคร heal ได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัวละคร Ifa คือเขาจะ heal ได้แบบปุกปิกปุกปิกได้ด้วยนะครับถ้าอย่างตัวละครอย่าง Escoffier อ่ะมุมของการใช้งานคือเฉพาะทางน้ำกับน้ำแข็งถ้าเล่นน้ำน้ำแข็งเมื่อไหร่นึกถึง Escoffier แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าแม้ว่าจะเป็นทีมน้ำน้ำแข็งแต่ Escoffier มุมของ heal เฉยๆและ damage รองติดน้ำแข็งและ heal ก็ใช้งานได้ดีแล้วไม่ต้อง buff ก็ได้เอาไปเล่นกับธาตุอื่น Escoffier ก็ยังมีโอกาสเอาไปใช้ได้ซึ่งเขาเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้กับหลักความมีความหลากหลายในการเล่นพอสมควรหยิบมาใช้ได้พอสมควรสำหรับหมอ Ifa เนี่ยตัวละครเนี้ยตอนเข้ามาเราอาจจะเล่นสนุกสนุกแหละแต่ว่ามองไปในระยะยาวหมอไม่ใช่ตัวละครเล่นได้แบบมีโอกาสหยิบมาใช้อะครับเล่นสนุกสนุกแล้วจบ ไอเทมต่างๆที่เราจะเอามาอัพตัวละครของ Ifa นะครับก็จะประกอบไปด้วยไอเทมดังต่อไปนี้นะครับจะมีไอเทมอัพพรสวรรค์ที่เป็นแบบไอเทมของบอสใหม่หนึ่งชิ้นนะครับ มาฝั่งของการโจมตีปกตินะครับ Ifa เขาจะถือปืนอันเล็กๆแล้วก็ยิงใส่ศัตรูปุ้งปุ้งปุ้งไม่มีอะไรพิเศษครับยิงต่อเนื่องสามครั้งนะครับผม ชาร์จตีก็แบบว่าเป็นการแบบชาร์จปืนฟืดยิงปึ้งจบไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับสำหรับการโจมตีปกติข้ามไปได้เลยนะครับ สกิลธาตุครับพอกดใช้ปุ๊บ Ifa เนี่ยเขาจะจับขาคาคูคูแล้วคาคูคูก็จะบินขึ้นไปอ๋อแล้ว Ifa ก็จะถือปืนนะครับผมจับขาถือปืนอย่างนี้นะครับผมกระโดดขึ้นไปแล้วก็บินอยู่แล้วก็ยิงปืนลงมาปัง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 ไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับตอนที่ลอยขึ้นไปเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะวิญญาณราตรีเนาะแล้วเขาก็จะใช้เกจวิญญาณราตรีนั่นแหละตลอดระยะเวลานั้นน่ะยิงจากบนฟ้าไปเรื่อยๆนะครับจนตัวของค่าวิญญาณราตรีจบมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ วินาทีนะครับตอนที่เราอยู่บนฟ้าเนี่ยก็จะยิงอย่างต่อเนื่องค่าวิญญาณราตรีก็แปดสิบหน่วยซึ่งเวลายิงเนี่ยเรายิงเป็น damage ธาตุอะไรธาตุลมใช่ไหมอ่าแล้ว damage ตัวเนี้ยข้อดีของเขาครับเขานับเป็นเรื่องของการโจมตีแบบปกติด้วยนะแล้วข้อดีคือสมมุติว่าทุกคนเอาไปเล่นกับตัวละครอย่างเย่หลานเย่หลาน skill ออกนะครับอย่างตัวละครที่จะ combo กับตัวละครอย่าง Ifa ได้เป็นอย่างดีหนึ่งตัวก็คือเย่หลานนั่นเองเวลาเรายืนยิงจากบนฟ้าเนี่ยลูกเต๋ายิงลงไปด้วยนะครับก็ยิงปุ๊บก็เกิดการกระจายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับยังไม่หมดครับจะบอกว่า ตัวของ skill ธาตุเนี่ยจะมีสังเกตด้วยว่ามันจะมีเครื่องหมาย heal อยู่เนาะก็จะเล่าต่อว่าตอนที่ยิงไปครับตัวละครอย่าง Ifa เนี่ยเขาจะ heal ด้วยแต่ heal แบบปุ๊กปิ๊กไม่ใช่แบบ heal เบานะแต่ heal แบบปุ๊กปิ๊กนะครับ heal แบบ ปุ๊กปิ๊กมากเลยนะครับเป็นการเด้งเลือดทีละนิดทีละนิดทีละนิดเด้งเลือดตัวเนี้ยเด้งตามค่าชำนาญธาตุนะครับ heal heal และ damage คือตัวละครนี้เขาเป็นสายชำนาญธาตุอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอะระวัง damage จากการกระจายแล้วก็ชำนาญธาตุเอามาช่วย heal เหมือน Mizuki เลยทุกคนคล้ายๆกันแต่ take สนามนะอย่าลืมนะครับว่าเขาแบบ take สนามยืนยิงปืนแบบนี้เนาะใน skill ธาตุของเขาครับ ส่วน skill ulti นะครับผมเขายิงปืนยาสลบมันมันเป็นปืนยาสลบนั่นแหละทุกคนยิงเป็นพื้นที่ใหญ่ๆครับเขายิงปืนยาสลบตรงนี้นะสร้างสนามลมกว้างพอสมควรเลยครับกว้างเลยล่ะแล้วก็ดูด monster เข้ามาระยะของการดูดเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วินาทีดูด monster รืบเข้ามานะครับผม และเจ้าสนามเนี้ยสามารถ infuse ธาตุได้นะครับสามารถเป็นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ได้นะแล้วก็เป็นแค่ damage ดูดแล้วก็ดูดมอนประมาณสามวินาทีนะครับ ถัดมาครับมาที่ skill ติดตัวนะครับอันดับที่หนึ่งคือเขาเป็นตัวละครของฝั่ง Natlan เนาะวิญญาณราตรีปะทุจะบวกชำนาญธาตุแปดสิบนะอันนี้ก็ทำให้แบบการกระจายได้ดีขึ้นแรงขึ้นนะครับถัดมาถ้าอยู่ในสถานะวิญญาณราตรีค่าวิญญาณราตรีในทีมที่มีอยู่นะครับจะช่วยเสริมปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้าครับเขาเสริมปฏิกิริยาธาตุสองปฏิกิริยาครับคือกระจายและชาร์จไฟฟ้าเขาสร้างมาให้เล่นกับโอโรรอนครับสำหรับตัวละครนี้คำว่าเมื่ออยู่ในวิญญาณราตรีค่าวิญญาณราตรีของทั้งทีมคือมันจะมีสักกี่ตัวละครครับที่อยู่ในสนามแล้วมีค่าวิญญาณราตรีได้อะซึ่งก็มีโอโรรอนนั่นแหละครับที่เวลาเราเกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหลอดโอโรรอนถึงจะกระโดดขึ้นมาถูกปะซึ่งอ๋ออันเนี้ยก็คือโอโรรอนครับค่าวิญญาณราตรีของทั้งทีมก็คือโอโรรอนสามารถใช้ได้อยู่ในขณะนั้นอันนี้ก็คือเพื่อโอโรรอนเลยนะครับผมที่เหลือเป็นพรสวรรค์ฝั่งสำรวจครับอย่างเช่นสลับตัวได้ในฝั่ง Natlan ซึ่งจะเป็นการสลับตัวคล้ายๆกับตัวของชาสก้าเนาะอันนี้ก็จะบินขี่นกเข้ามาในสนามแบบนั้นนะครับผมแล้วก็ใน Natlan เองถ้าอยู่อยู่ใน Natlan หากเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อจะใช้โฟจิสตันสิบหน่วยมา heal ตามค่าชำนาญธาตุของตัวละครอย่างเอ่อคุณหมอได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนพรสวรรค์เอาไว้สำรวจและการตายยากขึ้นนิดนึงครับ ถ้ามาดูกลุ่มดาวกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องของกลุ่มดาวของคุณหมอ Ifa เนี่ยเราไล่กันไปแบบเร็วๆครับกลุ่มดาวที่หนึ่งเมื่อบินแล้วโจมตีโดนศัตรูก็คือตอนจับนกคาคูคูนะครับผมแล้วเราจะสามารถช่วยฟื้นฟูพลังงานหกหน่วยเกิดขึ้นได้ทุกแปดวินาทีซึ่งนั่นหมายความว่าต่อการบินรอบหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสแบบเพิ่มแบบเนี้ยได้ประมาณสองรอบก็ประมาณสิบสองหน่วยด้วยกันนะครับผม ถัดมาสถานะวิญญาณราตรีที่เกินจาก หกสิบ หน่วยทั้งหมดในทีมจะเพิ่มความแรงของปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกว่าพอเขาพูดถึงคำว่าปฏิกิริยากระจายและชาร์จไฟฟ้าและสถานะวิญญาณราตรีที่เกินจาก หกสิบ หน่วยจากทั้งทีม หนึ่ง นับของ Ifa นะครับ สอง ต้องนับตัวละครในทีมครับซึ่งถ้านับตัวละครในทีมเนี่ยหาตัวละครที่จะมีค่าวิญญาณราตรีขึ้นพร้อมกันได้อะยากครับซึ่งหมอ Ifa ก็จะไปมองโอโรรอนเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เหมือนเขาทำมาคู่กันประมาณหนึ่งเนาะ กลุ่มดาวที่สามบอกเลเวล skill ธาตุครับ กลุ่มดาวที่สี่ skill ulti ผมเกลียดกลุ่มดาวที่สี่มากทุกคนผมรู้สึกว่ามันคือการบูลลี่ประเภทหนึ่งนะครับกลุ่มดาวที่สี่บอกว่าระยะเวลาของการดูด ulti ลมเนี่ยจะบวกไปอีกสามวิของเดิมมันประมาณสามวิอยู่แล้วทุกคนครับบวกไปมันประมาณหกวิหลุมดูดขนาดใหญ่หกวิสิ่งนี้เขากำลังบูลลี่ตัวละครตัวหนึ่งของเกมอยู่ครับเหมือน ulti เวนติเลยอะเราจะมีตัวละครที่หลุมดูดขนาดใหญ่และมีระยะเวลาใกล้เคียงกับเวนติแล้วอะเวนติแปดวิครับอันเนี้ยหกวิผมสงสารเวนตินะตัวละครห้าดาวด้วยนอกจากหลุมดูดนานขึ้นนะครับหลังจากใช้ skill เนี่ยชำนาญธาตุก็จะเพิ่มขึ้นอีกร้อยหน่วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยพวกปฏิกิริยากระจายการฮิวแรงขึ้นอะไรต่างๆนะครับผม อ่ะกลุ่มดาวที่ห้าเพิ่มเลเวล skill ulti สามขั้นนะครับแล้วก็กลุ่มดาวที่หกสุดท้ายเมื่อยิงจากอากาศนะครับเขาจะมีโอกาสยิงสนับสนุนเพิ่มก็คือปกติยิงทีละนัดใช่ไหมปุ้งปุ้งปุ้งแต่ตอนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะสร้างเพิ่มอีกหนึ่งนัดซึ่งนับเป็นการโจมตีปกตินะครับแล้วก็อันนี้เป็นพรสวรรค์สำหรับการสำรวจนะครับเมื่อไม่ได้ต่อสู้นะการใช้วิญญาณราตรีอะไรต่างๆเนี่ยจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ใช้ในกรณีที่เราเอาไปสำรวจเฉยๆใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับอย่าลืมไปเติมกันนะ แล้วก็มาสรุปโดยภาพรวมครับตัวละครนี้ตำแหน่งของเขาอะคือเป็นตัวละคร damage หลักในสนามได้เลยก็คือมายืนช่วยกระจายคล้ายๆกับ Mizuki นะครับผมแล้วก็เป็นตัวละคร heal ได้ buff โดยโดยรวมเนี่ยไม่ได้มี buff อะไรให้กับทีมนะครับแล้วก็เขามี heal แบบปุ๊กปิ๊กให้กับทีมได้ด้วยนะครับเขาก็สามารถ heal ได้เรื่อยๆทุกครั้งที่เขายิงเขาจะ heal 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 ของเขาไปตามค่าชำนาญธาตุก็ดึงเลือดให้กับทั้งทีมได้เวลาเราเอาไปเล่นใน gameplay เนี่ยมันเป็นข้อดีครับการเล่นคุณหมอ Ifa คู่กับฟูรินะแบบนี้ครับคุณหมอ Ifa จะดึงเลือดของทั้งทีมขึ้นมาได้หมดเลยมันจะดึงสวนกันกับตัวละครอย่างฟูรินะได้ได้เป็นอย่างดีครับทีมของ Ifa เนี่ยก็เลยเป็นตัวอย่างอย่างเช่นแบบอ่ะใส่เป็น Ifa โอโรลอนฟูรินะอย่างเงี้ยแล้วเติมเย่หลานไปอีกสักหนึ่งตัวอันนี้คือทีมตัวอย่างที่ดีมากๆของคุณหมอ Ifa นะครับใครที่เล็งคุณหมอ Ifa อยากเล่นแบบ full team สักหนึ่งทีมเล่นเป็นสี่ตัวละครนี้นะ Ifa โอโรลอนฟูรินะแล้วก็เย่หลานนะครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมแบบชาร์จไฟฟ้ากระจายชาร์จไฟฟ้ากระจายไปเรื่อยๆมาฝั่งของจุดเด่นของเขากันบ้างนะครับเป็นสายชำนาญธาตุอันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าหลายๆจุดของเขาใช้ชำนาญธาตุหมดเลยแล้วก็ buff ต่างๆ ก็มาเสริมชำนาญธาตุหมดเลย เป็นตัวละครที่เล่น สอง ปฏิกิริยาครับ คือกระจายกับชาร์จไฟฟ้านะครับ เล่น สาม ธาตุด้วยกันในทีมเนาะ ก็คือลม ลมก็คือตัวเขาเองนะครับ แต่ว่าในทีมของเราอย่าลืมใส่ตัวละครน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเข้ามาด้วย น้ำในที่นี้ก็เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างก็คือเทพน้ำฟูรินะ แล้วก็เยหลานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวละครไฟฟ้าเนี่ยก็คือตัวละครอย่างโอโรรอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมา damage ในสนามกระจายอย่างต่อเนื่องเนาะอ่าสามารถรวบมอนได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของเขา ไม่มี buff ไม่มีอะไรเนาะ ข้อควรระวังคือจำกัดการเล่นในทีมเหมือนเดิมนะครับ ใช้สนามเป็นตัวละครใช้สนามมาลอยกับนกยิงนะครับ โอกาสหยิบมาใช้ในอนาคตเนี่ยอาจจะน้อยสำหรับตัวละครอย่าง Ifa ครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคุณหมอ Ifa แล้ว ผมว่าหมอ Ifa ตอนเข้ามาเล่นสนุกสนุกได้ แต่มองระยะยาวอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยครับสำหรับคุณหมอ Ifa ครับ ถ้าใครแบบอยากลอง Ifa มั่นใจใน Ifa อยากลองเล่น Ifa จริงๆ ผมไม่ขัดศรัทธาใดๆครับ ก็ยินดีครับ ยังยืนยันอยู่หนึ่งอย่างนะว่าใครที่รอทีมของ Skirk จริงๆอ่ะ แล้วแบบมองว่าแบบเอ่อตัวละครอย่าง Escoffier อ่ะจำเป็นหรือไม่นะครับ อันเนี้ยไลน์เนี้ยผมว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบเนาะว่าแบบว่าเออจริงๆไม่จำเป็นก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย การที่จะ buff น้ำแข็งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเล่นทีมแช่แข็งอ่ะเราเอาไปเล่นในทีมอื่นๆก็ได้ เราเป็นแบบทีมกระจายน้ำแข็งหน่อยก็ได้ถูกไหมเออสมมุติว่าตัวของ Skirk เป็น damage น้ำแข็งใช่ป่ะเราอาจจะไปเล่นกับคาซึฮะเราอาจจะไปเล่นกับตัวละครอย่าง Xilonen อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเป็นธาตุลมกับธาตุหินอ่ะก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะจิ้ม Escoffier ปุ๊บทีมของเราอ่ะมันจะเหลือแค่ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็ง มันเหมือนเป็นการเพิ่มข้อจำกัดให้กับทีมนิดนึง ถ้าอยากได้ความแปลกใหม่ทันยุคทันสมัยก็เล่น Skirk คู่กับ Escoffier ไป แต่ถ้าเกิดว่ามองว่าเฮ้ยจริงๆไม่ได้อยากได้ Escoffier อยากได้แค่ตัวของ Skirk เนี่ยแหละ ก็สามารถข้าม Escoffier ได้ครับ เรารีวิวกันอย่างเงี้ยผมไม่ได้ห้ามในการเล่นของทุกคนเนาะผมก็แนะนำตามกับการใช้งานเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใครใช้ได้ใช้ก็ผมก็ดีใจ ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็เราก็ข้ามกันไปนะครับ ตามที่ทุกคนสบายสะดวกใจกันเลย Escoffier ใส่ธาตุไม้ธาตุอะไรอย่างนี้ไม่ได้ด้วยนะครับเออใส่ทุกธาตุไม่ได้เนาะ Escoffier หรือว่าน้องเอฟฟี่ชื่อเก่าของเขาเนี่ยก็จะมีความเฉพาะทางค่อนข้างสูงนะครับ เก่งไม่เก่งก็ปั้นกันอยู่ดี วันนี้ก็มาฟังเอาไว้สำหรับการเป็นข้อมูลประกอบกับการเปิดตัวละครอย่าง Escoffier อย่างการเปิดตัวละครอย่าง Skirk อย่างการเปิดตัวละครอย่างคุณหมอ Ifa นะครับ วันนี้ก็ฟังไว้เป็นแบบข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปประกอบการตัดสินใจกันเนาะ
Next time, let's go fish blasting together.